โยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาอัปเดตนะครับทีมฟาร์ม Ruby 12-1 กันสักนิดนึงนะครับถามว่าทำไมต้องฟาร์ม 12 พี่นะครับในเรื่องของนะฮะการฟาร์ม Ruby นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า map ที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับนั่นก็คือ map ฝันร้ายเพราะว่าในเรื่องของรอบการฟาร์มเนี่ยที่ได้ Ruby เท่ากันนะครับ map ฝันร้ายเนี่ยจะมีโอกาสนะครับที่จะ drop ประดับนะฮะตั้งแต่คือถ้าเป็นแบบทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ drop ประดับนะครับ คุณต้องมาฟาร์มนะครับเนี่ย ในเรื่องของ1-1นะครับมันจะ drop ประดับ4ดาวนะครับแล้วก็ถ้าเป็น นะครับด่านตั้งแต่ด่านที่6นะครับเนี่ย5ถ้าด่าน5เนี่ยจะ drop 4ดาวอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่านะครับคุณไปฟาร์มที่ชั้น6นะครับ นี่จะ drop 4-5 ดาวนะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยถ้าชั้น10นะครับจะ drop อยู่ 4-5 ดาวเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ฟาร์มถึงชั้น11ได้นะครับผมอ่ะเนี่ย11นะฮะ11เนี่ยประดับมันจะ drop 4-6 ดาวแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับสรุปง่ายๆตรงนี้เลยคือ1-1นะครับ drop ประดับ4ดาวนะครับ6-1 drop 4-5 ดาวแล้วก็11-1นะครับ drop 4-6 ดาวนะครับแต่ว่าในเรื่องของด่าน11นะครับมันจะตัวหนากว่า ด่าน12นะครับเนี่ยด่าน12ตรงนี้ครับ ที่ผมฟาร์มอยู่ประจำนะ drop 4-6 ดาวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ drop อัศวินตำนานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ EP เงินเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะนะครับ ในด่าน1เนี่ยทุกคนนะ ที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ EP จะได้อยู่เท่ากันก็คือ 1,180 แต่ว่าเงินเนี่ยต่อรอบจะได้ถึง 1,760 แล้วก็ประดับ 4-6 ดาวนะครับมอนพวกเนี้ยนะครับจะตีแรงแต่ว่าตัวบางฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมาฟาร์ม wave นี้ได้เพื่อนๆนะครับก็จะค่อนข้างชัวร์กว่านะครับ ซึ่ง ทีมที่ผมจะใช้ฟาร์มนะครับก็จะเป็นพี่คายนะพี่คายเนี่ยฟาร์มได้ตั้งแต่ C0 จนถึง C6 แบบแรงๆเลยนะอันนี้ความแรงความแน่นเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่า อยากให้พี่คายของเราเนี่ยนะครับ แรงแค่ไหนเนาะถ้าเกิดว่าของแน่นเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้ค่อนข้าง ไวนะครับ แล้วก็นี่ด่านพวกนี้นะมันจะมีบอลบอกเลยนะว่านะครับเนี่ยโจมตีกายภาพ 9,900 นะครับเลือด 36,000 เนาะ ตัวนี้ก็จะมาเลือด 37,000 นะครับเนี่ย HP 37,000 นะ ไอตัวนี้ 36,000 นะครับเนี่ยก็จะบอกหมดเลยเลือด 36,000 นะครับเลือด 37,000 นะครับ แล้วก็นี่เลือด 37,000 เนี่ยตัวพวกนี้จะเท่ากันหมดเลยนะเนี่ยจะมีตัวข้างหลังเนี่ยจะที่เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาพี่คายไปห้องแรกนะครับ และพี่คายนะถ้าเกิดว่าของใครที่มันเป็น C6 นะ C6 แล้วก็ฟาร์มไหวโดยที่ไม่ต้องใช้สัตว์ฟาร์มช่วยนะครับเราสามารถไปหาเอลินะครับแบบนี้มาได้เลย รู้สึกว่าถ้าเป็น4ดาวเนี่ยโอกาส drop เนี่ยครับ การ์ดเนี่ยสัตว์การ์ด drop นะครับจะอยู่ที่ 5% พอ5ดาวเนี่ยจะอยู่ที่7แล้วก็ถ้า6ดาวจะอยู่ที่ 10% นะครับซึ่ง จากที่ ลองนะครับรู้สึกว่ามอนตกค่อนข้างเยอะนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวทองก็เถอะนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมี monster ในการฟาร์มเรื่อยๆนะ แล้วนะครับมอนที่ drop เนี่ยตั้งแต่ชั้น 11-1 เป็นต้นไปมันจะ drop แค่3ดาวทุกคนนะ มันจะไม่มีมอน2ดาว drop แล้วนะมันจะ drop 3ดาวขึ้นไปนะมีโอกาสได้4ดาวแล้วก็ มีโอกาสได้ตัวทองนะครับที่ 12-1 นะครับอันนี้ผมฟาร์มแล้วก็ได้แหวน6ดาวมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทีม2ทีม2เนี่ยถ้าเกิดใครมียอนฮีแนะนำว่าทำยอนฮีฟาร์มจะไวกว่าแทโอนะครับแต่ว่ายอนฮีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ C4 C3 แบบผมเนี่ยอาจจะต้อง ใช้นะครับตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เป็นอาจจะเป็นโน้ต6ดาวเนาะหรือว่า อาจจะต้องเป็นนะครับยอนจินะยอนจิที่เป็น6ดาวนะครับ5ดาวถามว่าไหวไหมอันนี้ต้องลองดูนะว่าของคุณเนี่ยไหวหรือเปล่านะซึ่งเดี๋ยวพาไปดูของของแต่ละตัวก่อนนะครับว่าของผมเนี่ยสวมใส่ของประมาณไหนเนาะ นะครับมาถึงพี่คายก่อนเลยนะตัวแรกนะครับ พี่คายเนี่ย ง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่าของใครนะครับที่เอาไปฟาร์มแล้วใน เรียกว่าในทีมเนี่ยนะครับมีมอนธาตุไฟไม่ถึง3ตัวรวมพี่คายก็คือเด็กธาตุไฟไม่ถึง2ตัวเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆทำ speed ไปสัก40นะครับเราเนี่ยจะได้ออกไปตีก่อนนะแล้วก็โอกาส save เนี่ยค่อนข้างสูงอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ใส่ ในเรื่องของแหวนครับที่เป็นแหวนอำนาจตรงเนี้ยดูแหวนอำนาจ4ดาวก็ใช้ได้นะตอนแรกผมก็ใส่4ดาวอยู่แล้วก็เมื่อคืนนะครับฟาร์มทิ้งไว้ประมาณ400รอบเนาะ ก่อนที่จะครบ 15,000 นะครับประมาณ 7,000 มั้งประมาณ 7,000 รอบมั้งตกแหวนเนี่ย5ดาวมาให้นี่ก็ถือว่าดีเลยเอามาใส่พี่คายครับแล้วก็ออฟลองเนี่ยอาจจะเพิ่มจุดอ่อนหรืออาจจะเพิ่มแต่ว่าแหวน5ดาวต้องบอกว่า มันตียากนะฉะนั้นใส่4ดาวยัดไปแล้วกันนะครับไส้ใน เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแหวนเรียกว่าแหวนอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะแต่ว่าเสียดายครับบางทีมันบวกไม่ลงเนาะเราอาจจะต้องใช้ของที่เป็นวัตถุดิบในการตีบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า มันก็หาไม่ได้ง่ายเนาะนะฮะ พี่คายเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ทำเป็น C1 ตั้งแต่ C0 นะ C0 C1 C2 นะครับ C3 เนี่ยผมแนะนำเป็นซิครินะเพราะว่า ในเรื่องของพี่คายครับเนี่ยเราจะมี passive ตรงนี้อยู่ 27% นะครับ เรา100ลบ27เราต้องทำเพิ่มเนาะเซตครีจะทำง่ายนะครับพอเป็น C4 นะครับค่า critical เนี่ยจะบวกเข้าไปใน stat ตรงนี้เลย 18% นะครับฉะนั้นเนี่ยทำตรงนี้อยู่ที่73นะครับ ของผมเนี่ย67ขาดอีก6เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับคีไม่ติด6หรือว่าใครจะใส่เป็นแหวนคีก็ได้แต่ถ้าแหวนอำนาจเนี่ยมันจะค่อนข้างชัวร์กว่านะในเวลาฟาร์มนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณใส่แหวน5ดาวนะครับเวลาบวกขึ้นไปเนี่ยมันใช้เงินเยอะก็จริงแต่ว่า stat เนี่ยครับมันบวกมันขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ขึ้นมาเป็นเรียกว่าเป็นร้อยเลยนะหลักร้อยเลยนะครับประมาณ 100-200 เลยนะ กายภาพนะครับผมใส่เซตนี้ไปเนาะเนี่ยพอทำ C6 นะครับค่ากายภาพผมก็เลยขึ้นมาเป็น 4,000 อันนี้ผมก็ใส่เป็นความเสียหายครินะครับแล้วก็ใส่เป็นอัตราครินะครับผมของก็ไม่สวยมากนะใส่ไปก่อนนะครับมีอะไรใส่ไปก่อน เสื้อนี่หายากสุดๆทุกคนนะพลังโจมตีแล้วก็อัตราคริเนี่ยความเสียหายคริเนี่ยหายากมาก นะครับถ้าเกิดได้ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะความเสียหาย critical นะครับอัตราคริอะไรเงี้ยจะสวยมากเนาะแต่ไม่มีไม่เป็นไรใส่ไปก่อนนะครับให้คริมันใกล้ บวกลบกับ Passive แล้วเนี่ยมันใกล้100ที่สุดเนาะอันนี้ก็เรียกว่าขาดไป6นะครับก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ความเสียหาย cri นะครับทำสัก220นะแล้วก็พลังโจมตีใส่สักประมาณ 4,000 นะครับน่าจะฟาร์มไหวละ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น stat นะครับของที่ผมใส่นะเซตตีบอสเนี่ยมันไปได้ค่อนข้างหลายที่มันไปตีปราสาทได้นะครับบางทีตอนหลังๆเนี่ยผมก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะผมก็ไม่เปลี่ยนเป็นจุดอ่อนนะครับผมก็ใส่แบบนี้แหละนะครับจุดอ่อนผมมีอยู่0นะก็เน้น เรียกว่าเน้นแบบว่า ใช้เซตนะฮะจาก cri damage ที่มันเป็นเซตบอสนะครับตีปราสาทด้วยแล้วก็เอาไปลงด่านด้วยนะครับแล้วก็เล่น arena ด้วยก็เลยเป็นเซตนี้นะครับแต่ถ้าเซตที่ดีกว่านี้ มันก็จะเป็นเซตจุดอ่อนนะครับซึ่ง damage มันจะเสถียรมันจะติดจุดอ่อนแน่นอนนะแต่ว่ามันหายากครับประเด็นคือผมฟาร์ม มังกรยังไม่ไหวไงเนี่ยใส่เซตผู้ไล่ล่าครับมันจะแรงกว่า damage มันจะเสถียรมันจะติด จุดอ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะถ้าเกิดว่าของใครไหวประมาณไหนก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาแทโอถ้าจะใช้แทโอนะก็ถ้าเป็น C2 เนี่ยก็ใส่เซคินะครับอาจจะต้อง ตายเกิดขึ้นมาแล้วฟันสัก1รอบนะครับหรืออาจจะต้องฟันถึง2รอบก็แล้วแต่ของ ความแรงของคุณนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะอันนี้กายภาพมัน 3,500 ไงถ้ามันสัก C4 หรือ C6 เนี่ยมันเรียกว่า3ดาบก็คือตายแล้วนะครับเนาะประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับผมนะตัวที่ผมค่อนข้างเชียร์นั่นก็คือยอนฮีเพราะว่ายอนฮีเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทำ C ถึง C6 ยอนฮีจะเป็นตัวที่เราเอาไปฟาร์มชั้น 20-1 ในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องมีเวทห้องหนึ่งกายภาพห้องหนึ่งนะครับณตอนปัจจุบันเนี่ยยอนฮีถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเวทที่ฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของเนี่ยพลังโจมตีเวทนะผมก็ไม่เยอะนะเพราะผมยังอัพ C4 ไม่ได้นะครับก็ใช้ไปก่อนน่าจะต้องรอเดือนหน้ารอกระดานเข้านะครับก็น่าจะต้องไปเลือกยอนฮีอีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมใส่เป็น cri นะครับ cri เนี่ยยอนฮีไม่มีโบนัส cri ให้เรานะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของพลังเวทให้ที่มันเป็น passive เนาะฉะนั้น cri เราต้องทำเกือบ100ครับของผมเนี่ยใส่แหวน cri เข้าไปอีก6นะเพื่อนๆนะ บวกกันแล้วก็ได้85ก็ยังไม่ cri ไม่ถึงอยู่ดี นะครับ ความเสี่ยง cri แนะนำทำเยอะๆเลยยิ่ง240ได้ยิ่งดีบางคนเนี่ย stat ประมาณ C2 ทุกคน ทำ cri dam ประมาณ250 260 270ก็มีนะนะ แล้วก็ cri 80กว่าอย่างเงี้ยบางคนทำ cri 90ตรงเนี้ยประมาณ240โอ้โหไม่รู้ไปหาของที่ไหนกัน ของผมก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้สวยมากนะก็ใส่ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดของเราไม่สวยมากเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องไปพึ่งสัตว์เลี้ยงอาจจะต้องเอาเพชรไปเปิดสัตว์เลี้ยงเพิ่มอย่างเช่นไปเปิดโน้ตเพราะว่าโน้ตมันหาง่ายกว่ายอนจีถูกไหม เราสามารถทำโน้ต6ดาวแล้วก็เอาที่เหลือครับ ผมก็เอาเพชรเนี่ยนะตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ 14,000 15,000 เหมือนกันนะก็ไปเปิดสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็ตีบวกให้มันเป็น5ดาวครับผมแล้วก็เสริมศักยภาพไปพลังโจมตีอีก4ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการฟาร์มกันแล้วก็ วิธีการตั้ง skill นะครับอันนี้ผมฟาร์มอยู่ 12-1 นะ ซึ่งนะครับผมจะใช้พิคายอยู่ห้องแรกเลยนะครับถ้า damage เราพอเนี่ยนะครับ เราใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มในส่วนของ drop การ์ดไปเนี่ยมันจะทำให้สัตว์ ตัวอื่นนะที่เป็น3ดาวถึง4ดาวนะครับตกค่อนข้างบ่อยขึ้นนะครับบ่อยขึ้นกว่าเดิมยิ่ง5ดาวเนี่ย 7% เลยนะ ก็100รอบเพื่อนๆ100รอบได้เพิ่มอีก7ตัวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถ้า เป็น10ดาว ไม่ใช่10ดาวเนี่ยถ้ามันเป็น6ดาวผมก็ 10% ก็ประมาณคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะ ก็ประมาณ100รอบก็เพิ่มขึ้นมา10ตัวก็ถือว่าเยอะนะมันจะได้วนนะแต่จริงๆแล้วมัน drop เยอะกว่านั้นนะครับผม set skill นะครับอันนี้สำคัญเลยอันนี้ผมเลือกที่จะ set skill เป็นแบบใหม่นะก็คือล่างบนนะครับรู้สึกว่าล่างเนี่ยมันแรงกว่าบนนะฉะนั้นเนี่ยมันเคลียร์ wave ล่างได้ค่อนข้างดีนะครับก็ ใส่เป็นล่างบนนะแล้วก็ยอนฮีนะครับยอนฮีเนี่ยผม set skill เป็นในส่วนของ skill บนแล้วก็ล่างเนาะ นะครับตัวนี้ต้อง C2 ขึ้นไปนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย C2 มันจะไหวที่ประมาณ6-1นะครับแต่ถ้ามา 12-1 เนี่ยแนะนำ C4 มันจะได้อัตรา cri บวก18มันจะทำของง่ายแต่ว่า ผมไม่ถึงแต่ผมก็อยากฟาร์มแล้วผมก็พยายามอัดของไว้นะครับ ก็ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือยอนฮีมันจะมีวอยนะมันจะดูแลตัวมันเองได้เนาะตัวฟาร์มที่ดีควรเป็นตัวที่มีวอยครับ เดี๋ยวไปดู step การฟาร์มเพื่อนๆนี่ครับมาถึงนะครับอันนี้ใครเราเปิดก่อนเนาะนะครับผมเนื่องจากว่ามันมีมอนไฟไงมอนไฟมัน3ตัวขึ้นไปเห็นไหม ดูที่ทุกคน damage แบบว่าถ้าเกิดเปิดล่างก่อนนะครับมันจะแบบเหลือลูกน้องน้อยแล้วก็ค่อนข้างชัวร์นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่ทำ speed สูงๆนะก็ค่อนข้างชัวร์ที่ว่าจะโดนนะครับมอนไปตีนะก็คือได้เปิดก่อนแน่นอนแล้วเหลือ2ตัวนะครับตีเราไม่น่าตายเนาะ ครับผมมาให้จอห์นฮีครับผมสาด damage ไปปุ้ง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 นะฮะก็ ติดคีแล้วก็ติดหลับนะครับ เห็นไหมนี่คือมันตี4เป้านะเพื่อนนะ นี่ครับ3เป้าเนาะskill นี้มันจะตีเท่าไหร่นะมัน5เป้ากับ3เป้านะครับ แต่ว่าพอเราอัพ C2 เนี่ยนะครับมันตีทีนึงมันจะโดน2ตัวนะก็คือยิงทีนึงเนี่ยไม่โดน2ตัวเนี่ยเคลียร์ wave ได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็วอยเล็ก2นะครับนี่วอยเล็ก1แล้วก็ยิงปุ้งเข้าไปครับ ถ้าศัตรูไม่ติดหลับก็ยังซ้ำได้อีกเนาะนี่อันนี้จะยิงหลายรอบนิดนึงนะครับแต่ถ้า C4 เนี่ยบอกเลยว่า ยิง5เป้าแล้วก็ยิง3เป้านะครับแล้วก็ยิงปุ้งปุ้งก็น่าจะตายหมดนะครับเนาะของผม stat อาจจะยังไม่สวยมากไปดูกันอีกรอบครับ นี่ฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะนะครับเหลือ2ตัวนะเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างชัวร์ค่อนข้าง safe กว่านะลองไปตั้งดูครับนี่เราฟาร์มไป1รอบเราได้สัตว์แล้วนะเพราะว่าเราใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มด้วยนะครับสัตว์เลี้ยง drop สัตว์เพิ่ม อันนี้ก็ชิวๆไปนะครับผม เนี่ยพี่คายเป็นตัวที่ฟาร์มดีมากทำ C6 เลยครับคุ้มนะฮะ มันไปดันด่านได้ไกลด้วยนะมันตีทะลุอีก40เปอร์เพื่อนๆนี่ครับผมแล้วก็ skill 5เป้าเสร็จครับเดี๋ยวดู3เป้านะ ยังจะแวะมาตีหลังอีกนะไอ้ตัวพวกนี้ชอบมาตีหลังทุกคนนะ เนี่ยครับมันเหลือ4ตัวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตีนะครับที่มัน นี่เห็นไหม อุ้ยเหมือนไม่ขี้ป่ะ แย่แล้วเพื่อนๆแย่แล้วฮะยอนนี้ผม <laughs> เนี่ยถ้า C3 นะครับมันจะไม่ค่อยชัวร์เนาะถ้าเป็น C4 มันจะชัวร์กว่านะครับ ประมาณนี้นะเกิดเป็นยอนฮีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเคลียร์ C4 อันนี้มาฟาร์มให้ดูอันนี้คือล้มไปรอบนึงแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะชัวร์กว่านี้ก็ใส่อาจจะใส่เป็นแทโอนะครับ นี่ อันนี้คือพี่คายนะ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าผมนะ ยอนฮีเนี่ยเรียกว่าน่าจะต้อง C4 นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นเซตตีบอสมันจะฟาร์มของทำของง่ายกว่านี้นะครับผม ไปดูยอนฮีอีกทีนึงให้โอกาสโอ้โหสายไปทำสัตว์เลี้ยง6ดาวมานะ
ข้ามองเห็น
ปุ้งครับผมนี่
ความตายของเจ้า
นะฮะเหลือ3ตัวนี่จริงๆมันควรมันจะเหลืออย่างนี้ทุกคน แต่มันจะมีจังหวะนะครับ AI ที่แบบอยู่ๆก็วิ่งมาตีเรานะเนี่ย เดี๋ยวก็มาตีแถมไปหลายที่เลยนะเหลือวอย2ครั้งเหลือวอย1ครั้งเนาะ นี่แล้วก็ไปตีลูกน้องนะครับจากนั้นเราก็ยิงปุ้งเข้าไปให้นะครับ นี่อันนี้ก็เหลื่อมๆอยู่นะฉะนั้น C4 ดีกว่านะครับหยุดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลองแทโอดีกว่าเนาะนะครับจัดทีมใหม่ อันนี้คือทีมที่ฟาร์มไวนะแต่ถ้าเกิดว่าทีมที่ฟาร์มค่อนข้างชัวร์นะก็จะเป็นแทโอนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงผมใส่อีลินเข้าไปเนาะ แล้วก็เป็นแทโอนะครับแต่แทโอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดึงแหวนคืนนะเพราะคีเลนมันไม่ถึงนะครับ เอาแหวนยอนฮีกลับคืนมานี่ผมลองให้ดูนะ ถ้าของเรายังไม่เยอะเราก็พยายามนะครับที่จะ สลับสับเปลี่ยนของไป เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะใส่คลิกเพิ่มขึ้นไปนะครับจากที่ต้องทำ70ตอนนี้59ก็เป็นเท่าไหร่บวก6ก็เป็น60 65นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป set skill ของแทโอนะครับผมแทโอลำดับการออก skill จะล่างบนบนล่างก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองไปฟาร์มให้ดูนี่ครับแทโอน่าจะอยู่ประมาณนาทีนิดๆนะแต่ค่อนข้างชัวร์กว่าเพราะว่าพี่แกมีตายเกิดนะครับ นี่ฮะนี่พี่คายนะพี่คายก็ ยิ่งแค่มีแหวนอำนาจนะฟาร์มเขายังชัวร์นะครับ เรียบร้อยนะ wave แรกนะครับมาดู wave 2แทโอครับผม ปุ้งฮะนี่นะครับ damage ประมาณนี้เองนะ ไม่แรงมากนะครับ ถามว่า มีวิธีที่จะทำแทโอไหมเพิ่มเป็น C3 C4 นะครับก็ ผมว่าผมเดี๋ยวมาลองดูโกแก่20ซองกันนะเพราะว่ามันจะมีในส่วนที่จะได้นะครับลินหรือแทโอนะก็มาลุ้นกันว่า1 account ได้เติมได้20โค้ดนะครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวโกแก่มาอะไรเนี่ยเรามาลองดูกันนะว่า แทโอเราเนี่ยนะครับ จะได้ C มาเพิ่มไหมถ้าได้นะผมก็ปั้นนะจริงๆ ถ้าได้ผมก็ไม่เอาไปแลกตัวอื่นนะผมก็ปั้นแทโอผมนี่แหละนะครับปั้นจน C6 อ่ะขั้นต่ำอ่ะ เป็นตัวที่ผมปั้นแล้วไม่ค่อยออกเลยดีผมอ่ะจริงๆนะฮะอันนี้คือทีมฟาร์มนะครับก็จะเวลาอยู่ที่57วิก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนเนาะ57วิอาจจะช้าหน่อยก็ประมาณนาทีนิดๆนะอันนี้จะชัวร์กว่ายอนฮีนะครับ เพราะว่ายอนฮีเนี่ยบางที C3 มัน damage มันไม่พอนะฮะแล้วคีย์เราไม่ลอยด้วยไงคีย์เราไม่ชัวร์ครับผม อย่างทีผมเอามาลองฟาร์มให้ดูนะเผื่อใครแบบพี่ C3 ผมไหวนะแต่ของผมแน่นกว่าพี่อะไรเงี้ยคุณก็ใช้ C3 ฟาร์มไปได้นะแต่บางคนเนี่ยลองแล้วพี่ผมทำตามพี่เลยลื่นเหมือนกันเลยนะ ก็อาจจะต้องใช้เป็นแทโอแทนนะครับเนี่ยตัวฟาร์มมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะหรือใครที่มีกล้าหาญ6ดาวก็กล้าหาญ6ดาวไปเตะได้เลยนะแต่น้อยคนเนาะที่จะปั้นกล้าหาญ6ดาวเนาะ นะครับอาจจะเป็นแบบพวกที่ชอบจริงๆนะช่วงแรกๆอย่างเงี้ยนะที่ตู้มาพร้อมพี่แทโอเงี้ยทำ C6 2 ตัวนะ
กำลังถูกกลืน
นี่ครับผมปุ้งปุ้งปุ้งนะนี่ เห็นไหม damage มันก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนะ ถ้าสัตว์เลี้ยงเป็น6ดาวแล้วก็บวก5เนี่ยนะครับมันจะแรงกว่านี้เพราะเราสามารถเสริม ออฟข้างล่างได้อีกนะครับแทโอเราก็อาจจะแบบฟาร์มไหวนะถ้าเกิดใครที่มีสัตว์เลี้ยงประมาณนั้นนะครับก็เอาไปใส่ได้ คือผมไม่มีสัตว์เลี้ยงที่จะไปบวกไอ้ตัวไอ้นี่ไงอะไรนะ ไอ้ตัวแมวของไซอินแล้วนะครับ <laughs> หมดเอาไปทำโน้ตหมดเลยทุกคน นะครับนี่ตวัดดาบไปปุ้งนะฮะ เห็นไหมไม่หมดอย่างเงี้ยอาจจะต้อง skill อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคีเราไม่ถึงด้วยไง ถ้าเกิดจังหวะที่มันคีหมดอะนะครับมันก็ผ่านนะครับอันเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยแทโอใครที่วนดาบไม่ทันนะครับก็ทำ speed ประมาณสัก30บวกถึง40นะครับมันจะได้เรียกว่าค่อนข้างชัวร์นะครับนี่เห็นไหมเราฟาร์มไปกี่รอบทุกคนเรา drop มอนมาเราฟาร์มไป2รอบ drop มอนมา2ตัวเลยนะเพราะว่านี่ครับสัตว์เลี้ยงของเราที่ช่วยนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมฟาร์ม 12-1 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะผมฟาร์มแล้วก็ได้แหวนมาแล้วนะแหวนทองนะครับเดี๋ยวผมต้องเริ่มเก็บใหม่เนี่ยเริ่ม705ผมฟาร์มประมาณ 7,000 อ่ะ 7-8,000 อ่ะบางทีมันก็ตกมาให้นะครับบางคนก็ดวงดีตก6ดาวมาให้นะครับ เนาะอ่ะทีมฟาร์มประมาณนี้นะสำหรับ 12-1 นะครับ3ตัวที่แนะนำในช่วงนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ